อัปเดตงานของน้องลิซ่าวันนี้ ตารางงานแฟนมีตติ้งของ True ID มาแล้วค่ะ เริ่มจากการลงทะเบียนก่อนเลยนะคะ รับบัตรเข้างานเนี่ยตอนบ่าย2แต่ว่าจะเริ่มกิจกรรมเจอกันกับน้องลิซ่าจริงๆ ก็ตอน2ทุ่มโน่นเลยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งในงานค่ะเขาก็ห้ามการไลฟ์สดนะ ใครที่อยากดูแบบเรียลไทม์สดๆจริงๆเนี่ยก็ต้องเป็นสมาชิกของทาง True ID เท่านั้น เขาก็จะมีลิงก์ให้ไปดูไลฟ์ตามนี้นะคะ ใครที่เป็นสมาชิกอยู่ก็ไปรอดูได้เลย เห็นว่าเขาจะเริ่มการถ่ายทอดสดตั้งแต่ตอน 4 โมงเย็น แต่ก็ต้องย้ำนะคะว่าน้องลิซ่าค่ะจะเข้างานจริงๆเนี่ยตอน 2 ทุ่มนะคะ ส่วนตอนนี้ค่ะก็มีคนพบโรเซ่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วด้วยเหมือนกัน มาแบบชิลมากเลยค่ะ มาเงียบๆกับ manager แล้วก็เหล่าบรรดาทีมงานของเธอนะคะ แล้วก็ปิดท้ายค่ะด้วยความน่ารักของหนุ่มไทแทน เมื่อไปออกรายการวิทยุโดยมีพี่ FG นะคะ ก็ถามถึงน้องลิซ่าค่ะ ว่าเอ๊ะไทแทนเนี่ยไปรู้จักกันยังไง เจ้าตัวค่ะก็บอกว่ารู้จักกันมาเป็น 10 ปีแล้ว รู้จักกันก่อนที่พี่ลิซ่าจะเดบิวต์ซะอีก ยังจำได้ดีตอนที่พี่ลิซ่าเป็นเทรนนี่เขามีการถามพี่ลิซ่านะคะว่ามีชื่อวงแล้วหรือยังครับ ซึ่งพี่ลิซ่าค่ะก็บอกว่ายังไม่มีเลยนะครับหนูแหมเรียกหนูกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตอนที่เขาเนี่ยไป train ที่เกาหลี พี่ลิซ่าค่ะก็แนะนำคนไทยที่ทำงานอยู่ที่นั่นให้รู้จักหลายคนกันเลยทีเดียวค่ะทำให้เจ้าตัวเนี่ยบอกว่ามีเพื่อนมากขึ้นเลยนะ แล้วก็คอยแนะนำหลายอย่าง เรียกว่าพี่ลิซ่าค่ะก็เป็น role model ที่ดีมากๆของเจ้าตัวกันเลยทีเดียว เจ้าตัวเอ่ยชมมากๆเลยค่ะ ก็เนี่ยค่ะเป็นมิตรภาพที่ดีเนาะของเด็กไทยในเกาหลีค่ะ มีรุ่นพี่รุ่นน้องแน่นแฟ้นกันมากจริงๆแอดก็เอาความเคลื่อนไหวอัปเดตของสาวๆแบ็คพิงค์นะคะ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า